เหมือนกับอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่ง ใครบิดตามผมเนี่ย
ยังไงยังไงแข่งไว้สัส
เฮ้ยเน็ต เฮ้ยเน็ต
ฮะ
เปิดลำโพงเหรอ
เออวาดคลิปอยู่เนี่ย
อ้าว เอา อัดอะไรเนี่ย
อัดมึงไงกูจะอัดมึงไง เราอยู่ในห้วงมิติอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้
เอที่จะตู
ถึง
เอ
ถึงจุดสุดยอดแล้ว
ตาม ตามา
เย้ ฮะ
ไอตามา ไอตามา
ไม่ใช่
ตามา
เออ ยังไงยังไง
โอ้ย
อ่ะ ก็อย่างที่ลืมบอกไปใช่ไหมฮะ ตอนนี้กำลังรอคลิป
อ้าวเป็นอะไร
<laughs> กำลังรอคลิปอัพเสร็จแป๊บนึงกำลังลงคลิปอยู่ฮะ
เนื้อหมูเนื้อหมู เนื้อหมู
นี่ไงนี่ไง
เนื้อปลา
พอแล้วไอ้เหี้ย
ตาย
อ่ะเราจะมา
creeper เนื้อคนเนื้อ skeleton
พอแล้วไอ้เหี้ย อ่ะ นี่ก็คือยาลืมบอกไว้นะในประเภทยามียา ยา ยาคู่ไม่ใช่นะ ยาอะไรวะเฮ้ยไอ้โจยาไอ้นั่น night vision อยู่ไหน
อันเนี้ย
night vision เอามา
เอาไป เป็นในวิชั่นอันสีน้ำเงินมั้งน้ำเงินเข้ม
อ๋อนี่ไง
เท่บะ
กูไม่เอากูไม่แดกอันนี้เหี้ย กูจะแดก night vision 8 นาที เราจะมียาใหม่โจ้ปั๊มตอนคืนดิ ปั๊มเลยครับ ปั๊บปั๊บปะปะเด้อ ตอนคืนแล้วเหรอเออตอนคืน โอเคเราจะมากินยา night vision กัน
เราไม่ยายแกซื้อเบียร์
เออ
ลังนึงอะไรเงี้ย
เออ โอเคก็จะเนี่ยเราสามารถมองในตอนกลางคืนได้สัตว์หากินตอนกลางคื
นี่อย่างนี้
น ฮะ ฮะ โจกินนี่ดิ กินนี่กินนี่ อันนี้ไปกิน เอ้าเนี่ย เนี่ย เฮ้ยชุดเกาะลอยได้ ถอดชุดดิ เฮ้ยหายไปแล้ว หายไปไหนอะ อ๋ออยู่นี่ โอ้โหโอเคไปต่อ มันก็คือยาล่องหนนะที่โจกินไปใช่ไหม อยู่ไหนอะ นี่กินให้ดู นี่ล่องหนไม่เห็นมือกดที่5ละเนี่ยไม่เห็น เนี่ยเห็นแต่ยา โอเค แล้วอันนี้ก็คือ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้ว คือที่อัปเดตอะไร ที่เอาของมันคืออะไรสักอย่าง นะอัปเดตได้หลายชั้นนี่เรียงกันไปแร่ที่หายากเคก็ที่ขวาที่ตรงนี้ มันจะบอกที่กระโดดสูงได้ก็เพราะอันนี้นะจัมบูท เลเวล2สามารถโดดได้ สูงถึง2บล็อกเลย สองบล็อกครึ่งล่ะ เนี่ยโดดขึ้นนี่ได้อะ โดดทำอะไรครับ คุณทำอะไรโจ้ทำอะไรอะ เงียบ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  ไม่อยู่อ่ะมึงอยู่ไหม พูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย แฟนคลับล้อแฟนคลับล้อเสียง <laughs> จัด นี่เลยเหรอ โอเค เราไปดู กันเลยเฮ้ยมันจะมีอะไรอัปเดตต่อก็จะมาเล่นคอ เล่นกับคุณวิทโจ เรียกอะไอเฮียโจโฮ่นะ ก็มาเล่น น่ะทำอะไรสร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน เฮียอะไรเนี่ย นี่คือห้อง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 ไม่ใช่หมา เป็นห้อง อะไรช่างแม่งนี่ก็คือเป็นห้องลับ <laughs> มีแต่ค้างคาวนะคาวอยู่นี่เอ้ยเกาะแล้ว เอ้า อะไรเนี่ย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 อะไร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 โอเคไปเป็นค้างคาวแบทแมน เอ้าตามมาได้ไงเนี่ย
หัวเที่ยว
มีแขกไม่ได้รับเชิญมา โอ้อัดคลิปกันอยู่มาได้ไงเนี่ย ตามาเลยมาไหมครับเลย
1.4ไม่รู้เลย
1.4.2 อ่ะมาเลยมาเลย
เมื่อกี้เพิ่งเล่นแบบ Slender Man แบบพี่ลูฟี่คุงมา
เล่นมาครับเนี่ยมาดิ โจเปิดเซิร์ฟอยู่ คุณโจเปิดเซิร์ฟ ติดจากพี่ออย
ตอนนี้ใส่แท็ก Slender Man ด้วยมาก่อนเลย
อ่าฮะ
เฮ้ยทำไมจอดำวะ
แป๊บหนึ่งอะเคยเห็นกระดูกลอยได้ไหมอะ เนี่ย ต้า กระดูกลอยได้ เห็นเปล่าเนี่ยข้างๆอะ กระดูกลอยได้ เนี่ย เห็นป่ะ
ใครตีกูวะ เฮ้ยอ๋อโลกหน
กระดูกลอยได้
อย่าโลกหน
<laughs> ใช่แล้ว เอายาหมดฤทธิ์แล้ว โอเคเรามาดูการอัปเดตต่อไปกันเลยนะ เอ้ย ได้ 67% การอัปเดตต่อไปก็คืออะไรให้ มันก็คือ อะไรอะ ยังไงดี อาหารก็ไม่มีอะไรมาเล่นออนไลน์นะฮะ ออนไลน์กับคนในนี่ที่กับคนไหนคนกับต้ากับโจ เนี่ยสร้างบ้านในนี้อ่ะ เข้ามาดิไอ้เหี้ยโจพอไอ้สัส ไอ้โจแม่งเกลียดโดดโดดโดดนี่โดดสูงนะยากระต่ายเฮ้ยเอายาอื่นดิยานี้มันยาอะไรวะยาสปีดยาตินี่อะไรวะ เอานี่ออกไม่ได้เหรอเอานี่ออกแล้วเปลี่ยนเป็นไอ้นี่แทนอะ
เออ
ยังไงต่อ
ก็คือจะอัปเดตใช่ไหม คือก็บอกนะคือไอการอัปเดตก็มีบ้าง ไอ texture pack เนี่ยผ่านเนี่ย ก็ไปดูกันได้
อ๋อ
เธอได้ช่วยเสก
อ่ะ
Enderman มาที Enderman อะ
แป๊บดิ
อ๋อลืมไปเสียง Enderman ใช่ไหม เสียงใหม่
เออเสียง Enderman เปลี่ยนด้วยเออใช่ใช่
ไม่ใช่ครับผมได้ยินเสียงครับ
มันเปลี่ยนอ่ะเสียง Enderman เปลี่ยน ช่วยเงียบๆเลยนะ
มาเจอแม่
เงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูเสียง Enderman
ไป
เฮ้ย
โอ้แล้วพอเป็น hard ที่แม่งเสียงของคนน่ากลัว
เสียงไม่น่ากลัว เฮ้ย เสียง Enderman เปลี่ยน โอเคไปแล้ว Enderman Enderman ไปแล้ว ไม่แน่
ปิดได้
ฮะ ดูนะ ไม่แน่ในถ้ำอาจจะมี Herobrine อยู่ก็เป็นได้ ทำอะไรอะ โจไปไหนอะ
ที่คงมัน
โจไปไหนอะอยู่ไหนวะโจอะ
เอาไปต่อตีก็ไป
ลงบันไดยาก
อยู่ไหนอะ
โอ้ยลูกกระดิ่งตาเนี่ย เหมือนจะบอสด้วยไหม
อยู่ใน
บนวะบนอยู่ไหนนะ
หลอม ห้องหลอม
อ๋อห้องหลอมเหรอ
ที่ลงตรงไหนเนี่ยลงบันไดยาก เกมหมด ลงบันไดยาก
ทำไมถึงตีบล็อกอะไรไม่ได้ของเลย
มองไม่เห็นชื่อด้วยเนาะ เป็นอะไรที่ดีมาก
เดี๋ยวนี้
ฮะ
ไม่อยู่
อ๋อ
ได้
คืออะไรจ๊ะเฮ้ย
ดาบ
เขาเป็นชื่อกันดิ
ตีโตเด้
เฮ้ยบ่นวะโอ้โห
เกิดที่ไหนไปด้วย
ตาแม่งบ่นวะออกเอาออกสกายแม่งเลย บ่นมาก
เออ
เกิดที่ไหนเนี่ย
ขวยขวย เรียกผมคุณขวย
คุณคุย
มา ที่แบบนี้นะ
เย่ได้ Nesserker Sword มาแล้ว
แค่เรา มีแต่ขวย
Nesserker Sword เป็นอะไรที่เจ๋งมากเสียงตอนตีเสร็จก็มีเลย
ไปครับ
แป๊บนะ
นะครับต้องออกเขาเก็บ
เดี๋ยวต้องเอาคุณต้าออกก่อน แม่งดังมากเลย
เฮ้ยอย่าบอกไป
ดังมากครับปลดเงียบด้วยปลดเงียบเงียบ ถ้าไม่เงียบเดี๋ยวจะโดนรีมูฟ
มิวพิมพ์รู้ว่า
เฮ้ยมาทดสอบไอ้นี่ดีกว่า
จะรีวิวระบาดไหม
เฮ้ยเรามานี่ทดสอบดีกว่าไอตัวเนี้ยไหนอะอยู่ไหนวะ โจมาโจต้ามา ทดสอบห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 อบ ไม่ใช่นะไม่ใช่หอบของ ตามมานี่ ตามมาตามมาตามมา ทีพีมาเลยก็ได้ แถวนี้น่าจะได้แล้วมั้ง อ่ะเต็มดาบไปพร้อมเลยครับ
เจอกันแล้วจังวะ
นี่เขาถ่ายอะไรครับอยู่ไม่ต้องคุยควยเนี่ยนะ
เออไม่รู้เรื่อง
อยากโดนเตะออก สักกี่วันดี
ตืดตืด
เออทำไม มีอัปเดตยังอยากดูนะ
โอเค โอเคอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้กันก่อน
อ๋อ ก็ขอบอกนะการอัปเดตเสียงนะก็จะมีอัปเดตไหมคือเสียงการเดินนะ
เออ
เนี่ยเสียงการเดิน
เสียงเดินเสียงเดินบนไม้
ก็เสียงของพวก skeleton ของ monster นะ
เออเปลี่ยนด้วยเวลา skeleton เดินก็จะแบบไงมีเสียงกระดูกก้องแก้งก้องแก้งเหมือนเลโก้พังอะ ชื่ออะไรวะ ชื่อมันเขียนยากว่ะ เก็บมาเนี่ย เตรียมพร้อม เตรียมสู้นะเตรียมสู้เตรียมสู้อ้าวยาหมดฤทธิ์พอดี มาแล้วมาแล้ว นี่คือ Wither นะมันคือ Wither monster ตัวใหม่โอ้โหเก่งด้วย ตีตีตี อะไรเลยก้า มันใช่เวลาไหมเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ยข้างบน ตีตีบวกบวกบวก บวก บวกเอ้ยจะตายแล้วบวกบวกเลยบวกเลย อยู่ไหนวะ อ้าวตายแล้วเหรอดอกอะ Wither อะไร Nether Star Nether Star อยู่ไหนอะ หายไปเลย Nether Star ฮะให้ หายไปแล้วช่างมันนะ ช่างมา ฮั่น โอ้การระเบิดเยี่ยม บอกด้วยบอกเมืองจริงเจ๋ง ไงต่อ มีอะไรอัปเดตอีกไหมเนี่ย ก็ไม่มีแล้วมั้ง อ้าวลืมบอกไปนี่ก็คือซอมบี้รูปแบบใหม่นะฮะ เป็นซอมบี้ที่ติดเชื้อจาก เฮ้ยเป็น NPC ที่ติดเชื้อจากอะไรนะซอมบี้ ก็เลยเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยนะมีจมูกนะ โหดแล้วก็ อย่างที่บอกไว้ก็มีซอมบี้นั่นอีกอะไรนะที่ใส่ชุดเกราะ หาไม่เจอว่ะ เดี๋ยว เสกไปเลย เอาถ่ายคลิปอยู่มาได้ไงเนี่ย ไม่เจออะโจหาไม่ได้ฮะ ทีลงน้ำ มาครับ มาครับถ่ายคลิปไป ขั้น1.4ไง
จ้าเอ๋
เซิร์ฟโจเซิร์ฟโจมาดีมาดี มิสเตอร์โจ the Devil Darknet อ้าว อ่ะ ไหนวะ ไป โอเคก็ไม่มีแล้วมั้ง ก็รีวิวหมดแล้วอ่ะ
ลอง
เดี๋ยวซอมบี้มันใส่ชุดเกราะหาไม่เจอ
ไม่ลองไม่เห็นเพลงตกเพลงมาถึงเพลงเปิดตัวใหญ่เลย
โน่ หาไม่เจอเอ้ยได้ตัวนี้ มีสิทธิ์โอกาสน้อยที่จะ drop ไอตัวนั้นได้อะเสกไอตัวนั้นมาได้อะ เฮ้ยทำไมได้แต่ตัวนี้วะ
มันต้องลองนะมันนานทิ้งนานนี่เพลงมาเปิดตัวใหญ่ก็เลยต้องปิด ไปไหน
โดนซอมบี้ตีตาย
ไปไหน ฮะ มันเพิ่งจะลองได้สัก10 นาทีเองเนี่ยเพลงก็มาถึงก็เปิดตัวใหญ่เลยมันเพิ่งออกผ่านหน้าเพลงไปตั้งนาน้
เฮ ก็ นั้น drop ได้ potato ด้วยซอมบี้อ่ะเขาบอก
สตาร์ทมันสตาร์ทช้าอยู่
โดดสูงจนใกล้ตายอ่ะ ตายเพราะ ฮิตเด็กเก่าถูก